ดวงวันที่ห้าถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนของคนที่เกิดวันจันทร์ครับ คนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ได้ไพ่ห้าไม้ได้ไพ่หนึ่งดาบได้ไพ่แปดดาบได้ไพ่เก้าดาบโอ้โห ทำไมดาบมันมาเยอะจังนะครับไพ่กลุ่มดาบขึ้นมาถึงสามใบก็ต้องบอกว่าอ่ะอย่าอย่าเพิ่งกลัวแล้วปิดคลิปไปก่อนนะคือดูดวงเนี่ยเรารู้ก่อนเราสามารถวางแผนได้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะฟังกันก่อนนะ เอาเอาคำทำนายไปก่อนนะครับคือโดยส่วนตัวของคนที่เกิดวันจันทร์นั้นเนี่ยมีเรื่องเข้ามามากในสัปดาห์นี้ทั้งเรื่องที่ เอ่อควรจะเป็นเรื่องและก็เรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องนะครับ สุขภาพออกมาก็มีอุปสรรคเข้ามานะครับต้องระวังการเจ็บการชนการปะทะของมีคมต่างๆให้ดีที่จะทำร้ายให้ร่างกายเราแบบบาดเจ็บหรือว่าเหนื่อยอกเหนื่อยใจอย่างเงี้ยจนไม่อยากทำอะไรได้นะครับสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันจันทร์ที่ทำงานอาจเจอภาวะวุ่นวายในที่ทำงานมีการปรับเปลี่ยนหรือมีคำสั่งอะไรที่ไม่ชัดเจนเกิดการทะเลาะบรรยากาศไม่ดีต่างๆในที่ทำงาน มีการงัดข้อวัดพลังในที่ทำงานเกิดขึ้นงานบางงานมีเรื่องให้หงุดหงิดใจงานที่ไม่ใช่หน้าที่ก็ถูกโยนมาปฏิเสธก็เกิดปัญหารับมาก็ไม่มีความสุข นะและเหมือนพูดอะไรไปเนี่ยอีกฝ่ายจะเอาไปตีความให้เกิดการทะเลาะกันขึ้นได้นะครับช่วงนี้ดาวพุธเสียนะครับรู้ดวงแบบนี้ก่อนแล้วพยายามระมัดระวังเรื่องคำพูดไว้ครับ คนวันจันทร์เนี่ยอีกเรื่องนึงที่ต้องเตือนกันคือคนวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างจะใจอ่อนนะครับดูเหมือนแข็งนะแต่จริงๆแล้วลึกๆเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็พยายามปฏิเสธคนให้เป็นนะครับพยายามปฏิเสธพยายามบอกปัดไปบ้างตัวเองจะได้ไม่เดือดร้อนแล้วพอรู้แบบนี้แล้วนะครับคุณปฏิเสธไปความเดือดร้อนต่างๆที่ผมทำนายมาก็จะเบาบางลงนะฮะ สัปดาห์นี้นะไพ่เก้าดาบในเรื่องของการเงินรายจ่ายจุกจิกมีมากใช้จ่ายให้กับคนในครอบครัวหรือซ่อมแซมสุขภาพและสำคัญมากจะให้ใครหยิบยืมเงินควรคิดให้ดีๆเพราะมีโอกาสที่เขาจะไม่คืนตามกำหนดได้ ใครมีเงินก้อนขอให้นำไปฝากไว้กับธนาคารหรือทำอย่างไรก็ได้ที่มันเบิกออกมาใช้ยากๆอ่ะจะได้ไม่ใจอ่อนเสียเงินให้กับเรื่องต่างๆหรือว่าเสียเงินให้กับคนอื่นนะครับ ส่วนความรักได้ไพ่หนึ่งดาบคนโสดบางคนเป็นช่วงที่ไม่สนใจเรื่องความรักเลยค่อนข้างจะปิดกั้นตัวเองบางคนเนี่ยกำลังจะมีแฟนก็จะเจออุปสรรคประเภท ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยผู้ใหญ่ไม่แฮปปี้ ส่วนคนมีคู่นะครับบางคู่เนี่ยอาจตัดสินใจเด็ดขาดที่จะอยู่คนเดียว นะครับแย่งหรือว่ามีเรื่องของการหย่าร้างเข้ามานะครับอาจจะมีการแยกกันอะไรออกกันไปหรือมีความไม่พอใจนะครับซึ่งกันและกัน หรือแย่งทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะครับบางคนแย่งลูกบางคนฟ้องร้องกันอยู่ต้องระวังตรงนี้นะครับส่วนคนที่แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้ก็ระวังทะเลาะกันแบบมีเรื่องต้องเคลียร์เพราะว่าญาติพี่น้องหรือว่าบุคคลที่สามเนี่ย เข้ามาทำให้เราเข้าใจผิดหรือว่าผิดใจกันนะตรงนี้ระวังเพราะเพราะฉะนั้นถ้ารู้อย่างนี้แล้วสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเจอใครนะครับเลิกงานเข้าบ้านเลิกงานกลับบ้านป้องกันตัวเองไว้จะทำให้คนที่เกิดวันจันทร์ปลอดภัยได้ในสัปดาห์นี้ครับ เอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยและย้ำและ และย้ำนะครับว่าการฟังดวงครั้งนี้ต้องมีวิจารณญาณ นี่ไม่ใช่การดูดวงแบบเจาะจงไปที่คุณหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งอันนี้เป็นการดูภาพรวมแบบกว้างๆอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเด็ดขาดถ้าคุณมีเรื่องสำคัญสำคัญต้องตัดสินใจต้องติดต่อเข้ามาดูดวงแบบส่วนตัวที่ Facebook หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์เท่านั้นคุณจะได้รับคำทำนายที่แม่นยำและนำไปประกอบเป็นข้อมูลได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอให้คนที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านโชคดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับ